พูดใหม่
<laughs>
พูดดีๆ
เลขานั่งเหอะเขาบอก
อย่ามาสร้าง อย่ามาสร้างผม
<laughs> เขาหวังดี
เอาเหรอ ตอนนี้นั่งไม่ได้เขาล็อก
มึงจะบวกอย่างเดียวเลยเลขา เขาบอกให้เลขาทาลิปหน่อย
ทำไมเขาต้องมาสั่งหนูอ่ะพี่ฟ้า
เขาหวังดีมันก็จะบวกอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยมันใจรุ่นมันวัยรุ่นมันเลือดร้อน บอสอยู่ห้องข้างๆ
หนูรักป๊าป๊า ตะโกนออกไปว่าหนูรักป๊าป๊า ป๊าป๊าคนเดียวของหนู
อืม
พี่ฟ้าว่างไม่พอพี่ฟ้าชอบตบตูดด้วย
อืม
พูดดีๆ
เขา
เดี๋ยวว่า เสีย นอนมานอนเลยเคยนอนแล้วยังไม่อยากนอน ไม่ต้องบอกให้นอน
รีบทำไมไม่นอนตั้งแต่เมื่อวานอะ
ถ้ารีบทำไมไม่นอนตั้งแต่เมื่อวาน นอนในท้องแม่มาตั้ง9 เดือนแล้วเบื่อ
มึงไม่กล้าออกมาข้างนอกเลยอะ
ทุกคนระวังผีกินหัวนะ นอนนอนอยู่ก็ระวังผีเลียหัวด้วย
มึงไม่เข็ดไง มึงไม่เข็ดเนี่ย เลขายังไหวเปล่าไหว
ทำอะไรบ่อยๆวะไม่เบื่อ
ใช่ไลฟ์นี้เราจะอยู่เป็นเพื่อน มึงก็จะบวกอย่างเดียวเลยอ่ะ
โทษนะคะทุกคนเป็นห่วงพี่ชาไม่มีใครเป็นห่วงหนูกลัวผีเดินลงมาเลย
โอ้โห โอ้โห น้อยใจ
น้อยใจ
หนูดีจะอ้วกแล้ว จะอ้วกแล้ว
เอาอะไรมาพูด
เอาอีกแล้ว จะพุ่งอย่างเดียวเลยอะ
ทำอะไรอยู่
ระวังหนูดีหลับใส่
พูดอะไรนะ
ไอติมลุงอร่อยไหมอ่ะ
มันไม่อร่อย
โมโหทำไมโถ